สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม กว่าจะมาได้ท่านผู้ชม แต่ละคลิป อยู่ในบ้านอัดคลิปบ่ได้เลยท่านผู้ชม เสียงดัง เสียงดังแฮง ให้พ่อพาออกมานาท่านผู้ชม ว่าสิลงแต่เช้า อัดคลิปบ่ได้ท่านผู้ชม ออกมาอัดเอาอยู่นาแล้วก็ไปตัดเอาอยู่บ้านดีกว่าเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเสียงดังท่านผู้ชม จักเสียงเพลงเสียงหยัง ลงคลิปอัดคลิปบ่ได้เลยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้บ่ปังปานใดท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเข้ารอบเดียว เจาะแตก 19 ท่านผู้ชม รอบปกติ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ฮานอยเมื่อวานนี้บ่ปังท่านผู้ชม เด่น 4 กับ 5 เจาะรูด 5 ท่านผู้ชม 5 บ่มาเลยเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 25 เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาหนูน้อยกะตายเด้อท่านผู้ชม ในคลิปหนูน้อยบอกพ่อแม่พี่น้องอยู่ว่า หนูน้อยมัก 1 รูด 1 ท่านผู้ชม ตาย หงายหลังพันบัดเดียวท่านผู้ชม เอางวดวันพุธตามต่อเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาคลิปนี้ตามฮานอยท่านผู้ชม 25/3/68 นะคะ นอยมัดรวม เลขเด่นจับวินนะคะ เลขเด่นจับวินวันนี้มี 9 901 2 3 5 นะคะ เด่น เด่น 9 กับ 0 15 คู่วินนะคะ มี 90 91 92 93 95 01 02 03 05 12 13 15 23 25 และ 35 นะคะ เด่น 9 กับ 0 วิ่งรูด วิ่งรูด มื้อนี้หนูน้อยเจาะวิ่งรูด 9 เด้อท่านผู้ชม วิ่งรูด 9 วิ่งรูด 9 นะคะ วิ่งฟันรูดเจาะ 9 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 92 93 95 01 02 และ 15 นะคะ สองคู่วัดใจ 15 92 นะคะ ต่อมาเลขเด่นประจำวันท่านผู้ชม มื้อนี้เลขเด่นประจำวันหนูน้อยว่า น่าสิกอดคอกันมาอยู่ดอกท่านผู้ชม เพราะว่าเลขเด่นประจำวันมาตั้งหลายโต เด่นประจำวันนะคะ ชน 9 0 3 5 เด่นประจำวันมาสี่โตเลยท่านผู้ชม 90 35 สิกอดคอกันมาบ่ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้กาชาดบ่มาเนาะค่ะเนาะ กาชาดบ่มาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลุดไปแล้ว อย่าฟ้าวลงเด้อค่ะเด้อ ให้เน้นพิเศษปกติและ VIP ไปก่อนนะคะ รอบกาชาดจอบเอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ ถ้ารอบกาชาดมาค่อยลุยเด้อค่ะเด้อ ลมท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัว ฮานอยมัดรวมชุดสามตัวนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ท่านใดบ่ทันเข้ากลุ่มไลน์นำหมู่ สนใจเข้ากลุ่มนำหมู่ แอดไลน์สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์สแกน QR code นะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ